น้ำซุปหอมกลมกล่อมสดคล่องคอ สูตรนี้ลำแต๊แต๊เน้อ หมีมีหม้อวันนี้จะพาทุกคนเข้าครัวทำเมนูเมืองเหนือกับแกงผักกาดจ้อนหมูสามชั้น แบบฉบับพี่หมี แต่เอ๊ะคำว่าผักกาดจ้อนอาจจะไม่คุ้นหูกัน เพราะจริงๆแล้วเป็นคำเรียกของภาษาเหนือ นั่นก็คือผักกาดกวางตุ้งที่กำลังออกดอกนั่นเองจ้าปะปะไปเข้าครัวจดสูตรกันเลยจ้า เริ่มขั้นตอนแรกตำพริกแกงกันก่อน โขลกพริกแห้ง ข่า ตะไคร้ซอย เม็ดผักชี เกลือป่น ทยอยใส่กะปิ กระเทียม หอมแดง ถั่วเน่า มะแขว่น ตำทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วตักขึ้นพักไว้ จากนั้นตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไป ใส่หมูสามชั้นที่เตรียมไว้ลงไปผัดพอสุก ใส่พริกแกงที่โขลกไว้ ผัดจนทุกอย่างเข้ากันและมีกลิ่นหอม เติมน้ำต้มต่ออีก สิบห้า นาทีเพื่อให้เนื้อหมูนุ่ม ต้มจนเนื้อหมูเริ่มเปื่อยก็ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน รอให้น้ำเดือดอีกครั้งก็ใส่ผักกาดได้เลย ใส่ผักชี ต้นหอม ชามใหญ่ผักเยอะหมูก็ชิ้นใหญ่ กลิ่นหอมน้ำแกงเข้มข้น กินแหนมด้วยข้าวเหนียวพริกทอด บอกเลยว่าลำขนาดเน้อ